สวัสดีครับ พบกับสื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทยนะครับ วันนี้ครูโยขอเสนอเกม มันคืออะไรอะไรนะคะ ผู้จัดทำก็คือคุณครูโยนะครับ คุณครูธนินท์รัฐ กฤษฉันทัชท์ ศิริวิศาลสุวรรณครับ โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย ก่อนที่จะมาเล่นเกมนะครับ ก็มาสวัสดีคุณครูโยก่อนนะครับ ด้วยบทวันทาครูโยนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วก็ประนมมือได้เลยครับ และกล่าวตามคุณครูโยนะครับ กราบสวัสดีคุณครูธนินท์รัตน์และพระคุณของหนังสือ สิ่งที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ อันมีค่าอเนกอนันต์แก่ข้าพเจ้า โอเคแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปต่อกันเลย แต่ก่อนที่จะไปต่อนะครับครูโยก็ต้องขอขอบคุณนะครับครูโยวันนี้ครูโยนำภาพสวยๆเกมดีๆนะครับ มาจากในเพจ Facebook ของคุณแบงค์สุภชัยนพฤทธิ์นะครับ ก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับอ่าอันนี้ของจริงนะ Are you ready? เออ Are you ready นะคะ วิชาภาษาไทย ป.หก นะครับ มอบหมายงานก็คือก่อนอื่นเลย ให้นักเรียนเตรียมสมุดมอบหมายงานขึ้นมานะครับ ก็คือสมุดรายวิชาภาษาไทยหรือสมุดเปล่าอะไรก็ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับให้นักเรียนเขียนชื่อนะครับ นามสกุลนะครับ วันที่แล้วก็วิชานะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เขียนหัวข้อด้านบนว่ามันคืออะไรอะไร เพราะว่านักเรียนจะได้ไม่สับสนนะครับว่าเออแล้วมันคืออะไรอะไรล่ะครูอ่ะเดี๋ยวมาเรามารู้กันนะครับ ต่อไปนะครับ เขียนข้อเลขไทยหนึ่งถึงสิบเจ็ดข้อให้นักเรียนเขียนเรียงลงมาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวครูโยบอกกติกาก่อนนะ ก่อนที่จะไปเล่นก็คือว่าครูโยเนี่ยมีทั้งหมดสิบเจ็ดข้อด้วยกันนะก็คือเดี๋ยวให้นักเรียนสังเกตรูปเนี่ยรูปเนี่ยมันจะแสดงอาการกริยาต่างๆเนาะและให้นักเรียนเขียนคำตอบลงไปในสมุด จากนั้นครูโยมี เอ่อนาฬิกาจับเวลายอเออนับถอยหลัง ห้า วินาที แล้วครูโยก็จะเฉลย ถ้านักเรียนตอบถูกก็ได้หนึ่งคะแนน ส่วนถ้านักเรียนตอบผิดก็ไม่ได้คะแนน อันนี้เราใช้ทักษะจากประสบการณ์ที่เราเคยได้แสดงอาการหรือเราได้พบเจออาการต่างๆมานะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุย the first question กันเลย ข้อที่หนึ่งนะครับอ่ะอันนี้เป็นคำกริยาในชีวิตประจำวัน จับเวลา อ่านักเรียนเขียนคำตอบลงไปในข้อหนึ่งเลยครับ กิจกรรมนี้ค่อนข้างเร็วนะครับ เพื่อวัดอ่าวัดความเร็ว วัดประสบการณ์ แล้วก็วัดเอ่อคำกริยาที่มีประมวลอยู่ในความรู้ของนักเรียนนะครับอ่าคำตอบคือ นอนนั่นเองนะครับอ่าอันนี้เราเปิดที่ข้อแรกนะครับอ่าหลายคนอาจจะยังตื่นเต้นกันอยู่อ่าเดี๋ยวครูโยจะให้เวลาอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับอ่าจากนั้นครูโยจะไปแบบอย่างเร็วเลยนะสองถึงสิบเจ็ดเลยนะครับ อย่างแบบเอ่อ fast เลยนะ อย่าง fast อย่างเร็วเลยนะจ๊ะอ่าต่อไปข้อที่สองนะครับคำกริยาในชีวิตประจำวันจับเวลาคำตอบก็คือ เตะนั่นเองนะครับ โอ้โห ง่ายอ่ะ อืม แต่รูปต่อไปอาจจะไม่ง่ายนะ ต่อไปข้อที่สามครับ คำกริยาในชีวิตประจำวัน จับเวลา คำตอบคือ ดีใจนะครับ ดีใจ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ คำกริยาในชีวิตประจำวัน จับเวลา อืม ฮือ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 อะไรเอ่ยนะ คำตอบก็คือ ร้องไห้นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ คำกริยาในชีวิตประจำวัน จับเวลา คำตอบก็คือ ตะโกนนั่นเอง ตะโกน ตะโกน เคยตะโกนไหมลูก ตะโกนคือต้องใช้เสียงแบบมหาศาลนะ อ่า ต่อไปข้อที่หกกันเลยครับ คำกริยาในชีวิตประจำวัน จับเวลา คำตอบก็คือ กระโดดนั่นเอง จำนะจ๊ะ กระโดดดึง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 นะ อ่า ต่อไปข้อที่เจ็ด คำกริยาในชีวิตประจำวัน จับเวลา คำตอบก็คือ ดื่มนั่นเอง drink นะจ๊ะ ดื่มกันไปเลย โอ้ว่าแล้วก็ครูโยก็ขอจิบน้ำหน่อย <laughs> ดื่มน้ำหน่อย อือฮึ อ่ะ ต่อไปข้อที่แปดกันเลยนะครับ คำกริยาในชีวิตประจำวัน โอ้โห เห็นแล้วฟินเลยนะครับ จับเวลา คำตอบก็คือ หัวเราะ ฮ่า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 นั่นเองนะครับ โอ้โห แต่หัวฟูมากคนนี้นะจ๊ะ อ่า ต่อไปไปต่อที่ข้อเก้ากันเลยนะครับ ข้อเก้า คำกริยาในชีวิตประจำวัน อ่า นักเรียนสังเกตภาพให้ดี โอ้ เขาทำอะไรกันอยู่นะ จับเวลา คำตอบก็คือ ปีนนั่นเอง โอ้โห นี่เป็นกีฬาที่ตื่นเต้นมาก คือการปีนหน้าผานะครับ ปีนไป ปีนป่ายนะครับ ต่อไปไปที่ข้อสิบกันเลยครับ เด็กๆ คำกริยาในชีวิตประจำวัน โอ้โห ข้อนี้ไม่ยากนะครับ จับเวลา คำตอบก็คือ ว่ายน้ำนะครับ สวิมนั่นเอง ว่ายน้ำนะครับ ต่อไป ข้อที่สิบเอ็ด ใกล้แล้วนะ เกินครึ่งทางแล้วนะครับ ข้อที่สิบเอ็ด คำกริยาในชีวิตประจำวันนะครับ สังเกตในรูปนะ จับเวลา คำตอบก็คือ ขับนั่นเองนะครับ ขับรถนะครับ drive ขับนะครับ ต่อไปข้อที่สิบสองกันเลยครับ คำกริยาในชีวิตประจำวัน โอ้โห วัยรุ่นกำลังทำอะไรนะ จับเวลา คำตอบก็คือ เต้นนั่นเองนะครับ เต้นหรือ dance นะคะ ภาษาอังกฤษคือ dance โอ้โห ว่าแล้วครูโยอยากลุกขึ้นมาเต้นในบัดดลในบัดนาวเลยไปในทันทีเลยนะเนี่ย อ่ะ ต่อไปข้อที่สิบสามกันเลยครับ คำกริยาในชีวิตประจำวันครับ โอ้โห ไม่ยาก ไม่ยากนะ จับเวลา คำตอบคือ วิ่งนั่นเอง run นะจ๊ะ run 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 อ่ะ ต่อไปข้อที่สิบสี่นะครับ คำกริยาในชีวิตประจำวัน จับเวลา คำตอบคือ เขียนนั่นเอง ภาษาอังกฤษก็คือ write นะครับ write เขียนนั่นเอง ต่อไปข้อที่สิบห้าใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้ว อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักน่าเลี้ยงอ่ะ คำกริยาในชีวิตประจำวันจับเวลา คำตอบคือ คาบนั่นเอง เพราะว่าสุนัขกำลังคาบอะไรอะลูก คาบ เอ่อ ท่อนไม้หรือกิ่งไม้อยู่นะอุ้ยน่ารักน่าเลี้ยงมากนะจ๊ะ พันธุ์นี้น่ารักจริงๆ ต่อไปข้อที่สิบหกนะครับ คำกริยาในชีวิตประจำวันจับเวลา คำตอบคือ บินนั่นเอง fly บินนะจ๊ะ fly คิดถึงเพลงอะไรปะ butterfly มารายงานตัว butterfly ไม่ใช่นะ อันนั้นผีเสื้อนะ อ่ะ อันนี้คือบินนั่นเอง สุดท้ายข้อที่สิบเจ็ดกันแล้ว เด็กๆ ใครถูกมาสิบหกข้อคือสุดยอดเลยนะ แต่ใครถูกยังไม่ครบก็คือจริงๆมันมีสิบเจ็ดข้อ ถ้าใครถูกข้อที่สิบเอ็ดสุดยอดกันไปเลย สิบเจ็ด คำกริยาในชีวิตประจำวันจับเวลา อ่า นกกำลังทำอะไรอยู่กำลังทำอะไรอยู่ อ่ะใบให้กำลังทำอะไรอยู่ เออ คำตอบคือ เกาะนั่นเองเห็นไหมนกกำลังเกาะอยู่นะจ๊ะ โอ้โห สิบเจ็ดข้อ สิบเจ็ดคะแนน อ่า นักเรียนก็ผ่านมาแล้ว สิบเจ็ดข้อ สิบเจ็ดคะแนนด้วยกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการประเมินตนเองนะครับ ก็คือระดับความสามารถทางภาษาไทยนะครับ ก่อนอื่นเลยถ้านักเรียนได้คะแนน สิบห้าถึงสิบเจ็ด คะแนนนะครับ ระดับความสามารถทางภาษาไทยก็จะอยู่ที่ระดับดีเยี่ยมนั่นเอง แต่ถ้านักเรียนได้ สิบสองถึงสิบสี่ คะแนน ระดับความสามารถทางภาษาไทยก็อยู่ที่ระดับดี ถ้านักเรียนได้ เก้าถึงสิบเอ็ด คะแนน ระดับความสามารถทางภาษาไทยก็อยู่ในระดับพอใช้ครับ ส่วนถ้านักเรียนได้คะแนน ศูนย์ถึงแปด คะแนน ระดับความสามารถทางภาษาไทยก็อยู่ในระดับปรับปรุงนั่นเอง ครูโยเชื่อว่านักเรียนของครูน่าจะได้คะแนนดีกันนะ แต่ถ้าใครได้คะแนนไม่ดีก็ไม่เป็นไร ก็นักเรียนก็ย้อนคลิปกลับไปเล่นใหม่ กลับไปทำใหม่ ครูโยเชื่อว่านักเรียนก็จะมีคะแนนที่สูงขึ้นนั่นเอง อ่า นักเรียนวันนี้ที่เราได้ทำกิจกรรมกันนะครับ ก็เป็นในเรื่องของคำกริยาในชีวิตประจำวัน อันนี้ก็เป็นบทเริ่มต้นนะครับ และมาพบนะครับในคลิปเต็มของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้คำกริยากันนะครับ ส่วนวันนี้นะครับครูโยก็ขอฝากไปว่า เกิดเป็นคนไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ วันนี้ครูโยลาไปก่อน สวัสดีครับ